ดอกแคบ้านสามสาวนะคะ ดอกแคค่ะ ดูคนปีนเอาค่ะ เรามีอุปกรณ์ในการช่วยปีนนะคะ โอ้ ดอกแคงามเนาะ
จ้า
อันนี้ปลูกไว้เหิงยังนี่
ดูมันก็สิหึงนะมา
ต้นก็บางใหญ่แล้วเนาะ
หลายปีแล้วล่ะ
โอ้ ดอกแคนี่ไปเฮ็ดอันใดกิน
เอาไปนึ่งกับเอาไปแกง
นึ่งแกงส้มเนาะ
นี่คือมันยังยุดยุดอะไรบ่ฮู้เนาะ
อืม
นี่คือว่าอันนี้จากสัตว์บ่รู้ว่าเขาเป็นให้เขาอีก
เราก็ปลูกเองตามธรรมชาติเนาะ มันก็เอาไปกินกับปลอดสารพิษได้
ใส่กิน
ในใส่เบิ่งดูโชว์ให้เบิ่งหน่อยกว่าจักพวง
บ่หักพวงนี่
<laughs>
นี่นี่ตัวนี้ก่อน มันหักก็บ่เป็นหยัง
เฮาตัดลงมาให้มันมันมาออกดีดีนะ เพราะว่า
เอามันไปแล้วก็ไปซะดอกนี่ก็ดี
เฮา อืม
เอาเอาไปเบิดละบัดนี้โอ้ยกำลังสิออกดอกมันหักแล้วเนาะบัดนี้
ระวังนะคะ เราก็ปีนมีมีมีอุปกรณ์ช่วยเนาะ มีอุปกรณ์ช่วยนะคะ
เอาพวงมันก็พอดีกิน
ระบุอันต้นดอกแคนะคะ ขยับมานิดนึงก็ต้นผักหวานนะคะ <laughs> ผักหวานมีกี่ต้น
หลายต้น
หลายต้นอยู่นะคะ นี่ก็ต้นผักหวาน อันนี้ก็ต้นผักหวาน อันนี้ผักหวานเราเด็ดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราเราจะไปแกง เราจะไปนึ่งปลานะคะเราก็จะเอาดอกแคไปนึ่งจิ้มแจ่วนะคะ
สงสัยคุมันสิหล่นได้บัดนี้
อร่อยอร่อยปลอดสารพิษ เอาไปนึ่งก็ได้ หรือว่าไปลวกจิ้มแจ่วนะคะ แกงส้ม แกงปลาอะไรได้หมด อืม
สมมติว่าเอาไปแกงกับไปนึ่งปลา
อืมส่วนมากกับแกงกับนึ่งเอา อืม
เอาข้าวเดียวเบิดเลย
อืม ฟังพี่ได้หลาย ตัวนี้ง่ายบอก
ง่ายเลยเอาบ่ดีๆมือไปดีๆ
อืม
โอ้ตายตายลูกเสือไปล่างผ้าเกิดพนัก
ปู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังถ่ายอยู่นะคะ ดอกแคนะคะ เราได้มานะคะ พอถ้าขายก็ประมาณ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ น่าจะยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทประมาณนี้นะคะอืม
ยี่สิบบาท ดอกเยอะมันก็จะขายประมาณ
ก็เอาไปนึ่งนะคะ ไปนึ่ง
โอ้
ได้ดอกนี่ได้ใบมันด้วยอ่าใบมันเก็บใส่หน่อย โอเค อืม อ่า เดี๋ยววันนี้จะไปนึ่งปลานะคะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ